สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าสวัสดีค่ะ <laughs> มาชมบรรยากาศ บ่ตอนนี้ยัง มันหกโมงกว่าค่ะ แต่ว่าแบบมันสวยๆ ก็เลย ก็เลยอยากให้เบิ่งค่ะ หนาวหนาวเอาเรื่องหนาวเอาเรื่อง สวยมากสวยมาก อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณเยาวรัตน์ ตอนนี้โอ้ตอนนี้เจ็ดโมงค่ะ โอ้ลิโอลิโอสวัสดีค่ะ น้องอายาชา สวัสดีค่ะ คุณพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้ะมึงเนี่ย แดดกำลังออกค่ะ แต่ว่านี่หิมะ หิมะเกาะกันตรึม ไปเล่ลิโอไปเล่ลิโออยู่ซื่อๆเนี่ยมัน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 สวยมาก เลียนเกี่ยวอีแม่ล้อมอ้อมอยู่หมา หมากับแมว เร็วมานี่มา เร็ว เร็ว นี่ ไป ไปทางไหนก็ไปบัดพุ่น ไปไหนละแม่ ไปไหนละแม่ สวัสดีค่ะ คุณพิพัฒน์พงษ์ มันสวยมาก ตะเวนกำลังขึ้นค่ะ เจ็ดโมงค่ะ เจ็ดโมงสิบเจ็ดนาที สวัสดีค่ะ คุณทองสุข คุณสุกัญญา คุณสุดาพร อืม มันมันมันงาม มันงาม มันงามแฮง เมื่อคืนก็ฝนตกค่ะเมื่อคืน เมื่อคืนก็ฝนตก โอ้แม่นค่ะ ห่างห่างกัน ห่างกันที่หกชั่วโมงค่ะ ตอนนี้จักหน่อยสิหน้าร้อนห่างกันห้าชั่วโมงค่ะ เบิ่งยอดยอดไม้น่ะมันเป็น หิมะขาวๆเด้อค่ะ มองว่า สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันธนีสวัสดีจ้า เย็น กะบ่เย็นปานใดค่ะ เขาว่าประมาณลบน้อยๆนี่ค่ะ เย็นก็ประมาณลบหนึ่งลบสองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายพา มันสวยมาก มุมมุมมุมนี่แหม แม่ขวัญว่าสิพาลีโอไปย่าง เปิดมามุมนี่ป๊าดมางามแต่ว่าซั่นดอก นั่นน่ะ โอ้รถมากวาดหิมะแล้วมื้อเช้า แต่ว่าแฟนแม่ขวัญน่ะกวาดเมื่อวานนี้หิมะ ตะเว็นขึ้นนะ สวัสดีค่ะคุณมายุรีสวัสดีจ้าเอาลูกน้องเขาไปใส่บัตร ลีโอ สวยสวยมุมนี้สวยมาก แล้วก็ มต้นต้นใหญ่ๆทั้งหน้ามันเป็นแบบหิม หิมะเกาะ ไอ้บ้านเฮาเทิงลมเทิงฝนบ่ค่ะ ตายตาย ตายตายพันน่ะ สวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แดดแดด กำลังขึ้นไงตะเว้นขึ้น นกน้อย สวัสดีค่ะคุณนิพาพรสวัสดีจ้า ลีโอ ลีโอเล่นน้ำแข็งทวนๆเนี่ย นี่ค่ะเป็นแดดแดดส่องไปทั้งนั้นนะคะ ก็จะสวยงามสวัสดีค่ะคุณพี่นิสาสวัสดีจ้า มา สวยมาก หิมะก็เกาะยอดไม้กระต้องกระแตง วิวแบบสุดยอดอะวิวแบบสุดยอดมื้อนี้ ถึงหิมะตกมันมันก็บ่ได้งามซุมื้อเดะค่ะ บางเที่ย แต่ว่ามื้อนี้งามงามคักเพราะว่ามันตกเมื่อคืนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หมดมื้อ แต่ว่าแบบถนนนี่เปียกแฉะค่ะ ถนนนี่เปียกแฉะเชาะแฉะเชาะแฉะเลยเมื่อวาน แล้วก็เมื่อคืนมันก็ตก ก็เลยสวยงามประมาณนี้ หิมะเกาะต้นไม้ เห็นถนนเนี่ยเขาเห็นบ่ เขาก็จะเกตออก เกตออกจากถนนไปกองอาญะไว้จั่งซั้น สวยๆแต่เมื่อวานนี่แฉะนะคะเมื่อวานนี่ ถึงหิมะตกแต่ว่าเป็นน้ำแหม แต่ว่ามื้อนี้นี่แข็งได้ย่างควบควบควบเลย เนี่ย บางทีสวยมากหิมะมันเกาะต้นไม้ งามค่ะงามงาม ต้นต้นสนเขียวนี่ หิมะเกาะ สวัสดีค่ะคุณ อ้าว แม่นค่ะงามงามอีหลี กับสองหนุ่มค่ะสองหนุ่ม ลีโอกับ เปเล่ แม่นสวยคือภาพวาดอยู่คุณ มินบ่จ้ะ มิน อ๋อคุณมิน มินดมนบ่จ้ะ โอ้ยข้อยก็อ่านไปเรื่อยเด้อค่ะ เปเล่ก็อยากมานำค่ะ <laughs> เมื่อวานเปเล่ก็กระโดดนำย่องแย่งย่องแย่งเปียกๆสวัสดีค่ะคุณจีนันตภักดิ์สวยสวยมากสวยมาก เรียวมาพี่ลูก โอ้ยเขาเป็นเด็กเมืองหนาวเด้อน้องอายาชาเขาเป็นเด็กเมืองหนาว <laughs> เปเล่กำลังสิแล่นเข้าบ้านบัดนี้ <laughs> ไปไหนล่ะเปเล่ เปเล่บ่ค่อยมักหนาวค่ะแต่ว่าลีโอเนี่ยที่สุดแล้ว ลีโอนี่มักหนาวที่สุดแล้ว พุ่นเปเล่อยู่ใต้โต๊ะ แดดกำลังขึ้นมาค่ะ สวยเมฆยังงามเลยมื้อนี้ ตรงตรงบ่มีเมฆขาวๆก็เป็นฟ้าแหล่ๆเนาะ สวย มันสวยมากสวยมาก ป๊าดเปิดประตูออกมาป๊าดมางามแถวสันดอกฟ้า ฟ้าเป็นสีชมพูอองตอง บางเที่ยวฟ้าสีม่วงๆค่ะ มื้อนี้สีชมพูแต่ว่าลูกชายข้อยไปไส ทวนทวนในป่า สวัสดีค่ะคุณ มาบ้านเฮาพายุเข้าแม่น เออแม่นแม่นเห็นเพิ่นเอาพายุทอร์นาโดทางขอนแก่นมาให้เบิ่งอยู่ว่าห่วงเฒ่ายายอยู่บ้านอยู่ ห่วงอีแม่อยู่บ้านอยู่เดี๋ยวนั่นเลา สวัสดีค่ะคุณอิส เอส ซี เอส ข่อยว่าข่อยถามชื่อเจ้าแล้วล่ะข่อยลืม ข่อยลืมข่อยลืมขอโทษขออภัย นะต้นมื้อนี้ก็กระป้องกระแป้งงามนี่ โอ้ยฟ้าก็งาม แหลเอ็นเอ็น สวย โอ้เทิงพายุลูกเห็บบ่ค่ะ พี่น้ำผึ้ง เป็นสันบ้านเฮาโอ้ย เอาละลูกเพเล่โอ้ย ลูกชายข่อยหนาวเลยเนี่ยหือ ลูกชายข่อยหนาว แม่ลีโอละแม่ พูดลีโอทวนๆในป่าพุ่นลูก หือ นั่น เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้เบิ่งค่ะ แต่ว่าอากาศเย็นนี่โทรศัพท์แม่ขวัญนี่บ่ทนค่ะ ยามสิน็อกยามใด สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์นุช เอาบรรยากาศงามๆมาให้ชมค่ะ พู้น แต่ลิโตน ลูกชายใหญ่บ่มักหนาวเลยค่ะ แต่ว่าก็มานำ มานำเดี๋ยวอีแม่บ่ให้ขนม เดี๋ยวอีแม่ไม่ให้ขนมว่าหั่น นี่โอ้ย นั่นล่ะค่ะ อากาศเย็นๆ สวยๆ สวยๆ เย็นๆ เอา ปิดกับปึ๊บลงมาหลายโพด โอ้ย แม่นค่ะ พายุลูกเห็บ พายุแบบ พายุหมุนนำ พัดว่าซั้นว่าซั้นน่ะ โอ้ย อยู่ขอนแก่นค่ะ จั่งว่าเดี๋ยวถามข่าวยายอยู่เป็นจั่งใดแหน่ อันนี้ โอ้ย แว่นข้อย <chuckles> อืม อ๋อ พี่ อ๋อ พี่มน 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 ขอโทษ ขออภัย สวัสดีค่ะ คุณวงเดือน สวัสดีจ้า อืม มันเคี่ยงเว้ย มันเคี่ยงเด้ ค่ะ พาเบิ่งบรรยากาศงามๆ ก็ห่วงทางขอนแก่นอยู่ จักเป็นจั่งใดแหน่ นั่นแหละ เดี๋ยว เราลูกพี่ครับ อันเพเล่ เอาหน้ามาถุย อันมา มาสุยกล้องอีแม่ <chuckles> เอาหน้ามาสุยๆกล้องอีแม่ สวัสดีค่ะ คุณมีราว่าจ้า สวัสดีจ้า อ๋อ อัน จังว่าค่ะ บ่ทันได้ถามยายอยู่บ้านอยู่ค่ะ ขอนแก่น เพเล่นี่มา เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยถามยายค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์ อืม ขอบคุณมากค่ะ เสื้อใหม่ เสื้อใหม่ คุณมายุรี เสื้อใหม่ <chuckles> สีคืออั่น ซุมเขา อั่น เฮ็ดงานทางนอกไหมคะ สี สีส้มส้ม สีส้มส้มเขียวเขียวไหม เขาเฮ็ดงานทางนอก สวัสดีค่ะ อุ้ย ว่าซั้นบ่ค่ะ คุณ คุณตุล คุณตุล อั่น อยู่นี่ก็ขึ้นเร็วค่ะ มื้อวานสิบหกคน รวมรวมแล้วสวีเดนห้าสิบกว่าแล้ว ขึ้นแบบ อั่น สองเท่า สองเท่าเลย สวีเดนขึ้นเร็วอีหลี จากคนแม่นบ่มา พึบ ได้ยินข่าวว่ายี่สิบกว่าคน มื้อ มื้อวา มื้อก่อน มื้อวานนี่มาห้าสิบกว่าคนเลย แบบว่าป๊าดว่าซั้น ขึ้นเร็วเป็นตาหน่ายค่ะ สวีเดนแบบสุดยอดอะ โอเคค่ะ สวีเดนโควิด เร็วแบบอย่างน่ากลัว พู้น หลายหลายคนก็หาหน้ากาก หาแอลกอฮอล์กันมาไว้ เตรียมเก็บ เก็บตัวอยู่บ้าน แต่ว่าส่วนมากอยู่เมืองหลวง เมืองหลวงสามสิบเอ็ดคน แล้วก็เมือง เมือง เมืองต่างต่างอีกก็จะมีเล็กเล็กน้อยรวมรวมกันประมาณห้าสิบกว่าคนค่ะ เร็วเร็ว แพร่เร็วมาก แล้วก็ยังบ่รู้เลยว่าสิพ้ออีกหลายปานใดตอนนี้ ตาย้านอยู่ค่ะสวีเดน โอเคค่ะ มื้อนี้คุยกันเม้ามอยเบิ่งบรรยากาศ อยากให้เบิ่งบรรยากาศแบบมัน มันสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแมวมันมักไถ ไถ อั่น ไถกล้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วอืม อืม หมาเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ว่าแต่ลีโอไปทางใดคะ <laughs> หมาข้อยเสีย <laughs> โอเคค่ะ มื้อนี้แค่นี้ก่อนค่ะ คุยกันแค่นี้ ขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อค่ะ เข้ามาคุยกัน เข้ามาเป็นกำลังใจแม่ขวัญ ขอบคุณหลายๆค่ะ ซุผู้ซุคนค่ะ ขอให้สำบายดี กินข้าวแซ่บนอนหลับซุผู้ซุคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่จ้า พ้อกันใหม่ หือ ไปแล้ว อืม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่มนต์ขอบคุณจ้า